สวัสดีพี่น้องครับ
ขอบคุณทุกกำลังใจจากทางพิธีกรเครื่องเสียงนาทีสุดท้าย
บรรยากาศเต้ยลาวันนี้นะคร
ค่ำคืนนี้ครับขอักล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
บ พี่น้องย่างหลายนะครับวันนี้ คนเยอะมากจนเต้ยลาจนวินาทีสุดท้ายครับ ครับ วันนี้นะครับกำลังใจของเรานะครับ <laughs> ก้อย
เดี๋ยวออกไป
โอ้แฟนเพลงเยอะมากนะครับมื้อนี้โอ้บรรยากาศเต้ยลาพี่น้องจ้า <laughs> แฟนคลับเอิ้น นางเอกก้อยนะครับ เป็นยังไงน้องขิมมื้อเนี่ย ฮะ
ค่ะพ่อ
ฮะ
ขาลอย
ขาลอยโอ้ย ลอยน้ำกันซุมื้อ <laughs> ครับวันนี้ก็ เป็นอีกวันหนึ่งที่จบลงไปด้วยดีนะครับอยู่ชลบุรีพี่น้องจ๋า นะครับวันนี้เราจะพาไปติดตาม นางเอก เอาอีหล่าคือปล่อยหางไว้แถมมื้อนี้วันนี้ขอบคุณนะครับ
เมื่อวานนี่ปวดรองเท้ามันบ่ค่ะ
วันนี้เมื่อวานปวดรองเท้าวันนี้ปวดอะไร
วันนี้ปวดเท้า
ฮะ วันนี้ปวดเท้า มื้อนี้ขอบคุณบ้านฮักน้องฮักแพงนะครับที่มอบมาลัยให้พ่อนันด้วยนะครับมื้อนี้อีหล่าม่านหมานมื้อนี้ นะครับ
เอานี่หนูได้ติดเตอร์แล้วเหรอนี่
มื้อนี้พ่อท่านได้ถอดเกลือเป็นบ่ ได้ติบล่าเตยล่า100 ตัดหางไปแล้ว ครับวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่เรา เสร็จงานนะครับเป็นการเสร็จงานเรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณแฟนคลับแฟนเพลงขอบคุณ พ่อฮักแม่ฮักนะครับบ้านฮักแพงบ้านน้องฮักแพงทุกๆคนเด้อที่เมตตานะครับที่เมตตาน้องๆที่เมตตาพ่อนันทางช่องพ่อนันนันทพงศ์ลำเพลิน Show Official เด้อพี่น้องครับ วันนี้นางได้ทิปหน้าเวที100ก็เอามาให้พี่นะครับ
เมื่อหลัง
เอามาให้พี่สาว
เมื่อหลังต้องซื้อ
แต่งหน้าสวยมาก
ครูเต้ยใช่ไหม
ฮะ ไม่ครูเต้ยเด้
ครูเต้ยเป็นคนเนรมิตเหรอ
เมื่อหลังต้องซื้อน้ำมาเป็นแพ็คไว้ค่ะเลี้ยงพี่ๆแล้วเพราะว่า น้ำวงเขาบ่มีน้ำขายไหมค่ะ มื้อนี้แม่ก็ได้ปั่นน้ำให้เอื้อยอีก
น้ำเป็นขวดหรือบ่
แม่
ปกติหลังห้านเขาสิมีร้านน้ำขายเนาะบัดนี้วงสองบ่มี
น้ำเป็นขวด
เดี๋ยวมื้อหลังหนูซื้อน้ำมาเลี้ยง
ร้านน้ำ
อ๋ออยู่วงหนึ่งเพิ่นมีร้านขายน้ำบ่
แม่นค่ะพ่อ
วันนี้น้องก็เลยมีความคิดโครงการดีๆว่าอยากซื้อน้ำมาไว้ให้พี่ๆได้กินเพราะว่าทุกคนบ่มีน้ำกินหลังห้านออกไปหน้าเวทีลำบาก
ธรรมดาน่ะมันยังใหม่อยู่ อ๋อ ที่ซื้อมาแจกเลยบ่ ซื้อมาแจกหรือว่าซื้อมาขาย เอาสิ
ซื้อมาแจกพอติ๊กบ่มื้อ
ซื้อมาแจกโอ้น่ารักนะครับน่ารัก
มื้อนี่
ก็ดีนะบอกถึงว่า เฮาก็บ่ต้องออกไปซื้อแม่นบ่เฮาก็บ่ต้องออกไปซื้อไกล
มาบ่แม่นดอกเพราะมันแบบว่าบ่สะดวกไหมค่ะเพิ่นอ้อมจังกะสี ถ้ายางมันก็ยางไกล
แม่นเพราะว่าเฮาก็บ่สะดวกออกไปแม่นบ่
วันนี้หนูแต่งหน้าสวยไหม
สวยมื้อนี้สวย
ใช่พี่รอง
นี่ค่ะช่าง
แต่งหน้าเขานี่ในผู้เนรมิตหนาเนาะ
หน้าซาขึ้นแหล่ทำไมดี
นี่ครูเต้ยพี่น้อง
จะสีสอดมาผีเด้อ
ใส่เบิ้งใส่เบิ้ง
มื้ออื่นกะ
ใส่เบิ้งมาเลยแหม
บ่แม่นจ้า
ตอนนี้แต่งเองบ่ทันเป็นแม่นบ่ ตอนนี้แต่งเองเป็นไป
ได้เอง เป็นอยู่ค่ะ แต่ว่ามันบ่ได้แบบว่า
บ่ทันได้หัดจักเทื่อบ่
หัดแล้วค่ะพ่อแต่ว่า
เอา
อันนี้มันมีกลุ่มปิดแล้วก็เฮาลงกรุงเทพเลยต้องแบบว่า
ก็เลยต้องเป๊ะแหน่จักหน่อย ก็เลยต้อง
แม่ก็
น้องฮักแพงนะคะ อันนี้เป็นมาลัยไลฟ์สด
แต่งหน้า
อ๋อ ก็ดีเนาะแล้วแต่งแต่ละเทื่อจ้างเพิ่นจักบาท
ไล่บางใบ
แล้วแต่มาลัยน้ำใจ
แล้วแต่มาลัยน้ำใจ ถ้าได้มาลัยน้ำใจหลายก็ให้เพิ่นหลาย
นี่เป็นมาลัย
ก็ถือว่าซอยๆกันไปตอนนี้อีหลามากับรถผู้ใดเนี่ยท่าน
พ่อพามาค่ะ
อ๋อพ่อ
ไปกับแม่ติ๋มค่ะ
ไปกับแม่ติ๋มนั่งรถนำแม่ติ๋มเนาะก็ดีได้แชร์กันออกได้ซอยกันแชร์กันออก
มาตั้งแต่ฤดูกาล
มีแล้วใส่แล้วใส่
อ๋อแม่ติ๋มก็ไปนำกัน
เพราะว่าอยากกินหยังก็ได้กิน
อยากกินหยังก็ได้กิน เพราะว่าต้องซื้อกิน
แต่ลูกเอ่ยปาก
เออแม่นี่ซื้อให้ตลอด
ไปดาวมาใหม่
จังซั่นล่ะ
ก็ได้เหมือนกัน
วันนี้ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณพ่อฮักแม่ฮักบ้านน้องฮักแพงด้วย ที่เมตตาทุกๆคน ให้ทุกคนนะครับ คุณแม่ไหนอ๋อพี่จอนก็ได้บ้านฮักน้องฮักแพงนะครับที่มอบมาลัยน้ำใจให้พี่ จอน ให้พ่อนั่นน้ำนะพ่อนั่น
มาลัยสวยพอ
อืม
อันนี้นี่
ตัวหนังสือบ่
เนี่ย
คำนี้เด้เออคำนี้ล่ะ
ฮักแพงบ่สวย
อันนี้สวยกว่า
ฮักแพงสวย มันย่องตัวหนังสือบ่แม่นบ่ได้แท้ห้อง
อันนี้มันก็ผู้ใดเขียนนี่ลูกผู้ใดเขียน
พ่อผู้หญิงเป็นคนเขียนเลยนะ
แต่ว่าคำมาฮักแพงสวย
เอาก็ให้อีหลามันหมานตลอดไปนั่นล่ะเอื้อเฟื้อ
ส่งมันหวานไปลูกเด้อ
ให้มันหมานทุกวันให้ แฟนคลับแฟนเพลงพ่อพ่อแม่แม่รักน้องตลอดไปนะครับ น้องฮักแพงนะครับขอบคุณหลาย ๆ ที่ให้ความเมตตากับทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ทุกคนนะครับ ซึ่งน้องฮักแพงพร้อมแล้วก็ทุก ๆ คน เกือบได้ทุกคนละมั้งนี่ ได้เกือบทุกคนแล้ว จัง พ่อหลอดก็ได้ พ่อนั่นก็ได้
คนรอบข้างได้หมดนะคะ
โอ้ยอนาคตพอติ๊กแล้ว
บ้านทางนี้เป็นอบอุ่นได้บ่
ฮะ
คนรอบข้างได้เบิร์ดได้ฤดูกาลมังหัน
แม่นบ่
ในเมื่อทุกคนเนี่ยยางแจกมีคลิปเดินแจกทุกวันนะนี่
ครับ
มาลัยไลฟ์สดนี่ของน้องคนรอบข้างได้หมด
พ่อ แม่บ้านฮักหนูแหละล้างหน่อยๆแต่ว่า
เปลี่ยนไปด้วยใจนะ ในมันในคอมเมนต์ยูทูบพ่อนี่โอ้แบบมีแต่คนแบบ
มีอยู่ทั่วโลกเนาะ
มากเลยสุดยอด
มีอยู่ทั่วโลกใช่ไหมอเมริกาก็มียุโรปก็มี
ก็มาให้กำลังใจมิแต่
อเมริกาก็มี ยุโรปก็มี ญี่ปุ่นก็มีฮะ ขาดแต่เขมรเอาฟังเด้อพี่น้องถ้าเขมร
หนูพ่อหนูเครื่องขนม
ยับยับคนปวดอันห่านคุณมันลน
อีหลีบ่
ยับบอก
อีหลาเป็นลูกเครื่องเขมรบ่ฮะ
อยู่อันโคราชนะคะ
โคราชก็มีเขมรบ่สวยบ่
โคราชเขาเป็นซวย
มีสวย
โคราชเขาเป็นซวยที่ส่วนมากอ่ะ ถ้าบุรีรัมย์น่ะจังเป็นเขมรบุรีรัมย์ศรีสะเกษเป็นซวย
เป็นสวย
ที่เฮาอยู่เมื่อคืนน่ะบ่บ้าน บ้านพออยู่บ้านเมื่อคืนนี่บ่ที่เฮาเล่นอยู่โคราชนะ
แม่ค่ะพ่อ
อำเภอโคราช จังหวัดโคราช
ฮะยัง
อำเภอโคราช
เสรภูมิจังหวัด
ตลกโคตร
อำเภอโคราชจังหวัดนครราชสีมา
บ้านฮักแพงอายุเสลภูมิ
เสลภูมิร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ด
อำเภอเสลภูมิจังหวัดโคราช
เออ
เอ้า
เอาแต่สิว่า มันสิเสียยี่ห้อร้อยเอ็ดเฮาเบิดอีหล่ะอย่าไปบอกไปทัว ตั้งแต่เมื่อคืนปวดรองเท้าก็ไปแห้งแล้ว
มื้อนี้ปวด
เมื่อคืนลืมยังก่อนลูกเมื่อคืนลืมยังก่อนลืมอะไร
เมื่อคืนลืมอะไรมื้อนี้
วันนี้ลืมยังลูกวันนี้
รวมมาแล้วเรื่องอะไรอยู่ไสอยู่ทั้งเวทีบ่
พ่อถือมาได้ถือข้อมานี่รู้เต้นจบพอดีไหมคะหนูก็เปล่าเข้าไปเวทีหนูลืมของอะไร แต่ว่ามื้อนี้ลืมถอดกิ๊บ
ลืมถอดกิ๊บติดกิ๊บขึ้นใส่หัวขึ้นไปแต่นคอนเสิร์ตโอ้ยเนาะ
ถึงไข่
เหลือแต่ถือไม้
เอาแฟนคลับแฟนเพลงอีหลานะครับ ก็
นั้นทุกมือพี่
อุปาท
อีหยัง
โอ้โห
โอ้โหแทบช็อก
โอ้โหแทบช็อก
ยอดพอวัน
ที่ฮอดเขาให้หยัง
โอ้โห
ที่ฮอดเขาให้หยัง
พอวันที่ยังว่าไงไกลไกลบ่
นี่แหละความน่ารักของอีหลาเนาะฝากพ่อๆแม่ๆนะครับฮักรักหน้าเตงว่า
รักมาเตง
เอ้าพ่อใหญ่หลอดจะลืมกดกล้องนี่นั่น
เอ้า
เอาอีกแล้วติดบ่หลอด
โอ้ยเนาะถ่ายแนวใดบ่กดกล้อง
เอามาขึ้นดีดออกเอา
พอดูดพอดูดเจ้าจะเป็นลืมก็ต้องพอดู
แทบช็อกพ่อใหญ่หลอดลืมกดกล้อง
สวัสดีครับ ช่องตลอดรับเพิ่น
ถ่ายน้ำหมูอย่างดีบ่กดกล้องแหมโอ้ย
โอ้โห ที่หลาฮักแพง
นะครับ
ผมฮักแพงวรัญญพร
เอาฝากพ่อๆแม่ๆ FC นะครับทั่วโลกอยู่มุมใดบ่ว่าสิอยู่อเมริกาอยู่ยุโรปนะครับ ฝากน้องฮักแพงวรัญญาพรด้วยนะครับ ที่เป็นกำลังแรงใจให้ทุกๆคนนะครับ น้องเป็นคนน่ารัก น้องเป็นคนที่อัธยาศัยดี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เนาะ บ่ว่าพ่อๆแม่ๆอยู่ทางใดเพิ่นก็เอื้อเฟื้อเพิ่นก็ได้เชียร์ให้นะครับวันนี้ก็ฝากทางช่องพอนันนำเถอะครับนันทพงศ์ ลำเพลิน Show Official มื้อนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บรรยากาศหลังเวทีพี่น้องจ๋าหลังเตยล่า